ไปตามกันต่อเจ้าคุณผู้ชมเรื่องนี้นะเจ้าไปติดตามทางด้านของเจ้าหน้าที่นั้นเปิ้นได้เข้าอายัดนะเจ้าศูนย์อบรมเยาวชนสาขาของวัดพระธรรมกายเตี้ยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าที่มีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะเจ้าป่าจอมทองที่มีพื้นที่กว่าสิบสี่ไร่ด้วยกัน ร้อยตำรวจเอกกิติพงษ์จีน่าพนักงานสอบสวนกองกำกับการสี่กองบังคับการการปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะเจ้าพันตำรวจเอกไพศาลนันตาผู้กำกับการสถานีตำรวจจอมทองเจียงใหม่พร้อมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะเจ้าได้นำหมายศาลเข้าไปตรวจสอบศูนย์ฝึกอบรมเยาวชนวัดมก โมคคัลลานะนะเจ้าตำบลสบเตี้ยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็เป็นสาขาของวัดพระธรรมกายซึ่งตั้งอยู่ในหุบเขานะเจ้าบนดอยสูงกันเลยพบมีการปลูกสร้างอาคารที่พักและก่อศาลาอเนกประสงค์ขนาดใหญ่และอาคารโรงฉันอย่างหรูหรานะเจ้าเป็นอาคารสองชั้นมีไฟฟ้าและก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศรวมอาคารที่ปลูกสร้างทั้งหมดเกือบสิบหลังด้วยกันเจ้าคุณผู้ชมขณะที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่นะเจ้าได้เข้าตรวจสอบนั้นมาพบพระสงฆ์ที่ดูแลนะเจ้าซึ่งปกติเปิ้นบอกว่าจะมีจำพรรษาสองรูปซึ่งจากการตรวจสอบนะเจ้าภาพถ่ายแผนที่ทางอากาศก็พบว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าจอมทองจำนวนทั้งหมดนะเจ้าสิบสี่ไร่สองงานสิบสี่ตารางวาส่วนที่มีเอกสารสิทธิ์นั้นนะเจ้าอยู่นอกเขตป่าจำนวนสี่ไร่ทางด้านของเจ้าหน้าที่นะเจ้าจึงได้มีการอายัดพร้อมทั้งปิดป้ายประกาศทำการตรวจยึดและก็แจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยการป่าไม้ต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะเจ้า ผ่านไปแล้วเมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาและเปิ้ลก็จะได้มีการสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีกันต่อไปเพื่อที่จะเป็นการยึดพื้นที่ป่าคืนให้กับแผ่นดินไทยของเราต่อไปนะเจ้าทางด้านของนางสาวธัญการยานาโสผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลศพเตี้ยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ได้เปิดเผยว่าวัดดังกล่าวนั้นนะเจ้าเปิ้ลได้มีการปลูกสร้างมาเมินเกือบสิบปีกันแล้วแต่ไม่ได้มีการขออนุญาตการปลูกสร้างอาคารแต่อย่างใดพระที่จำวัดนั้นมีอยู่สองรูปนะเจ้าที่มีชื่อว่าพระรัฐพลอายุประมาณห้าสิบหกปีบ่ใช่คนในพื้นที่นะเจ้าแต่ละปีนั้นก็จะมีการบรรพชาสามเณรฤดูร้อนปีละครั้งครั้งละประมาณสาวรูปนะเจ้าส่วนเจ้าบ้านในพื้นที่นั้นก็บ่เคยที่จะเข้าไปในวัดเลยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นศรัทธาและก็สามเณรที่บวชที่จะมาจากต่างพื้นที่กันแถมตัวเจ้า